โอเคนี่ ดูมันเคลื่อนที่นะครับผม buff นะครับผม buff แล้วก็ฉีดนะครับผมอ้าวแรงมาก เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NayEuroX2 เช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผมบอสแสงนะครับผมหรือบอสผู้กำกับตัวใหม่นั่นเองนะครับผม ในฉบับที่ใกล้ max แล้วนะครับผมตอนนี้ก็มียัดกบม่วงไปทั้งหมด16ตัวแล้วนะครับผมแล้วก็มีเกียร์นี่ที่เพิ่มเสริมความแกร่งให้ตัวนี้อย่างมากก็คือเกียร์โดนทักษะแน่นอนนะครับผม คือลูกต้มของอิโซนะครับผม โอเคนะครับผม วันนี้เราจะมาทดสอบความแรงแล้วผมและการใช้จริงนะว่าตัวนี้จะดีแค่ไหนเมื่อเราใส่เกียร์โดนแน่นอนของทักษะไปด้วยนะครับผม กล้องโดนนะครับผมก็เป็นไหวพริบหน้าแสงนะครับผม การโจมตีเหรอค่าโจมตีเวล220จะอยู่ที่1,800,000เลยนะผมพลังชีวิตอยู่ที่4,900,000นะผมค่าพลังโจมตีถือว่าสูงมากๆเลยนะแล้วก็ค่าพลังชีวิตเนี่ยอยู่ในระดับมาตรฐานของสายไหวพริบทั่วไปนะครับผม ระยะยืนนะครับผมอยู่ที่335จุดนะครับผมถือว่า ไม่ใกล้ไม่ไกลมากเกินไปนะครับผม skill 1 cooldown 12 skill 2 cooldown 9วินะครับผม ประมาณนี้เลยนะผมแร่ 1,420 นะครับผมในเดือนนี้ก็มี buff ลดแร่ด้วยนะผมโอเค ความเร็วการโจมตีปกตินะผมความเร็วการเคลื่อนที่ช้านะผม skill 1เป็นการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของพรรคพวกนะผมฟื้นฟูพลังชีวิต 40% ของพลังชีวิต7วินาทีนะครับผมแล้วก็ เพิ่มพลังโจมตีนะผม 450% 7 วินาทีนะครับผม skill นี้ถือว่าโอเคนะผมกลางๆพื้นฐานนะครับผมของแสงมืดปกตินะ skill 2นะผมเป็นการยกเลิกอมตะนะครับผมศัตรู5วิเป็นการสร้างความเสียหาย 3,400% นะครับผมหยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบ5วินาทีนะครับผม skill นี้ผมมองว่าเป็น skill ที่เหมือนเอาเจสสิก้าแสงกับบาวร็อกมารวมกันนะครับผมบาวร็อกก็คือเอามาหยุดยั้งนะครับผมยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบนะครับผมเจแสงเป็นการเอายกเลิกอมตะเป็นวินาทีมานะครับผมก็คือ2ตัวนี้เป็นการรวมร่างกัน นะครับผมกลายเป็นบอสกล้องโดนนะครับผมโอเคความสามารถเนี่ย ในการฟื้นฟูแร่ธาตุนะผมแค่เวลา Ranger ตายเนี่ยมันจะทำการคืนแร่ธาตุให้ส่วนหนึ่งนะครับผม แล้วก็ combo ตัดแร่นะผมเป็น combo ที่ค่อนข้างอันตรายอยู่นะช่วงนี้นะ แล้วก็ความสามารถ9ดาวนะผมก็มีฟื้นพลังนะผมต่อต้านการเปลี่ยนสภาพ เพิ่มแร่300นะผมแล้วก็ขีปนาวุธเมื่อออกปฏิบัติการนะครับผมที่ผมแนะนำก็คือเพิ่มแร่300นะผมเพราะว่าเพิ่มแร่300เนี่ยมันมีโอกาสติดสูงมากกว่าเพิ่มแร่1,000นะครับผมถ้าปล่อยมาดีๆเนี่ยมันจะติดเถื่อนมากๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะไปทดลอง นะครับผมด่าน stage หลักกันเลยละกันนะผมว่าตัวนี้เนี่ยมันแรงแค่ไหนนะครับผมเดือนนี้น่าจะมีการ buff damage ด้วยนะครับผม โอเค ลอง damage กันที่ด่าน395กันนะครับผม skill บอสเนี่ย skill 2น่าจะกว้างประมาณ380จุดได้นะผมถือว่าไกลพอตัวเหมือนกันนะครับผม โอเคนี่ <laughs> ดูมันเคลื่อนที่นะครับผม buff นะครับผม buff แล้วก็ฉีดนะครับผมอ้าวแรงมาก ก็น่าจะเป็นที่ buff เดือนนี้ด้วยนะผม ดูมันฉีดนะฉีดโอ้โห ก็เดือนนี้แหละมันถึงได้แรงขนาดนี้นะครับผม แต่การเคลื่อนที่เนี่ยมันช้าไปหน่อยนะผมต้องมีตัว buff วิ่งดีๆมาด้วยนะผม เคลื่อนที่แม่งเต่าชิบหายนะผมการออก skill เนี่ย skill 1จะออกช้าหน่อยแต่ skill 2นี่ถือว่าออก ปานกลางนะครับผม ถือว่าดีมากๆเลยนะสำหรับบอสนะผมในเรื่อง damage นะแต่เรื่องอื่นๆนะผมไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่อย่างเงี้ยผมมองไม่ค่อยโอเคนะผมมันเดินช้าไปแค่นั้นเองนะฮะ โอเคเดี๋ยวจะไปลองด่าน400เท่าไหร่วะ408กันเลยนะครับผม ด่านนี้ก็เป็นด่านทดสอบระยะ skill นะครับผมที่ผมใช้ประจำนะผมด่านเมื่อกี้ก็เป็นด่านทดสอบ damage นะครับผม โอเค buff แล้วนะผม buff ช้าไปหน่อยนะ เคลื่อนที่มาแล้วนะ buff หนึ่งทีนะผมแล้วก็ ฉีดนะครับผมโอ้โห ถือว่าแม่นพอตัวเลยนะแม่นแล้วก็แรงด้วยนะ380จุดแต่คิดดูโอ้โห นะครับผมมันโดน skill โดนแน่นอนด้วยแหละนะมันก็เลยแบบฉีดเข้าง่ายหน่อยนะครับผม ถ้าผมนะแนะนำนะผมถ้ามีบอสแสงหรือเจ๊แสงเงี้ยเอาพวกโดน skill แน่นอนไปใส่เจ๊แสงหรือบอสแสงยังดีกว่านะผมแต่ตัวนี้มันช้าไปหน่อยนะ ถ้าถามว่าโอเคไหมก็โอเคนะผมชอบลายแว่นลายแว่นเป็นรูปสายฟ้านะผมอุ้ยตีป้อมแรงพอตัวนะ โอเคนะผมจุดยืนก็น่าจะพอๆกับเจมืดนะเดี๋ยวผมจะทำการ draft ตัวลง PVP กันเลยแล้วกันนะครับผม รหัสนี้ก็เป็น ID ของคุณฟงนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมที่ส่งรหัสมาให้ผมเปิดนะครับผมไม่ใช่ผมรีวิวนะผู้ผิดนะ โอเคตัวที่ผม จะ draft ไปนะผมก็มีโอลิเวอร์บากิแล้วนะผมเอลซ่านะฮะ เอลซ่าแล้วก็เป็นโทวะละกันนะครับผม อาดัมนะครับผมอาดัมแล้วก็ผมจะดูก่อนนะว่าตัวไหนที่สามารถเอามาเล่น ดีๆได้เอาตัวบินไปด้วยละกันนะผมพกไว้นะฮะ โอเคมีโพไซดอนนะครับผม โพไซดอนแล้วก็เจมมืดนะผมขาดไม่ได้เลยนะตัวนี้นะ เดี๋ยวดูอีกว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับผม โอเคแล้วก็เป็นทางด้านของหนอนแสงนะ ID นี้ผมมองว่าเป็น ID ที่สุดมากครับเป็น ID คุณฟงที่สุดจริงๆนะ ก็ประมาณนี้กันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาลง PVP กันเลยนะ คือเกียร์โดนแน่นอนน่าจะหลายชิ้นพอตัวอยู่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบ damage กันนะฮะ อยู่เพชร3นะผมตัวนี้ทีมนี้เขาปั้น แซลลี่นาฬิกากระต่ายจากกลแม็กเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคทำการบวกกันเลยนะฮะ โอเคปล่อยโอ้โหแรกเขาถือว่าเล่นสบายพอตัวอยู่นะครับผม เดี๋ยวดูกันนะโอเคออกมา buff แล้วนะครับผม buff แล้วแล้วก็มีฉีดไหมฉีดตอนไหน ฉีดปิ้วโอ้ ก็ถือว่าใช้ได้นะผม ถึงอาจจะสังเกตยากหน่อยนะฮะ ทีมเขานี่ถือว่าเล่นง่ายมากๆเลยนะมีแบบ skill โดนแน่นอนเงี้ยมันเล่นง่ายอยู่แล้วนะครับผม ดูดิบากิมัน stun ยับเลยนะ คือพวกบากิเงี้ยมันแบบยังไงมันกลบความสามารถของบอสไปหมดเลยนะผม skill บอสมันสังเกตยากเลยนะเราก็ต้องสังเกตรูปกล้องนะผมรูปกล้องก็คือผลลัพธ์ด้านลบของตัวบอสนะครับผมเราก็ต้องสังเกตดูว่ามันติดดีแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการกดคูณ2กันเลยแล้วกันนะครับผม มีเอลซ่ามาเพิ่มระยะนะครับผมเริ่มระยะไซส์ skill ด้วยนะก็ถ้าใช้คู่กับบากิก็จะดี2แบบเลยนะครับผมบากิ buff นะครับผมได้โล่นะได้โล่รี skill นะผมเอลซ่าก็จะได้รี skill แล้วก็เพิ่มระยะแล้วก็ เพิ่มอะไรวะ โดนทักษะอัตราโดนทักษะนะครับผม ทีมนี้ก็ชนะอย่างชิวๆนะครับผม แร่ทีมนี้เล่นง่ายแล้วก็แถมแบบชนะง่ายด้วยนะครับผมชอบมากเลยนะทีมนี้นะ โอเคทีมนี้ก็น่าจะ easy เหมือนเดิมนะผม โอเค คือเรามีโอลิเวอร์กับบากิแม็กเราก็เล่นสบายแล้วนะผมเฮ้ยบากิ cooldown กี่วิวะบากิ cooldown เร็วจัดนะผมดู บากิ cooldown ไหลเป็นน้ำเลยนะครับผม เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนมาเป็นตัวอื่นๆด้วยนะอุ้ยทีมนี้อะไรครับเนี่ย อุ้ยเขากดแช่แล้วนะผม เขากดแช่แล้วกดโล่นะเดี๋ยวนะบากิเราสถานะง่ายเกินไปเปล่านะ อุ้ยทีมนี้เดี๋ยวเราต้องพยายามใช้ item แล้วนะครับผม โอเคค่อยๆเล่นไปนะฮะ จะยืนอยู่แค่มีโอลิเวอร์กับบากิที่ยืนพอได้อยู่นะครับผม โอเคทีมนี้เราจะไหวกันหรือเปล่านะครับผม ไม่รู้เกียร์เขาสุดหรือเปล่านะ คือผมเพิ่งจับ ID นี้เล่น PV ครั้งแรกไงผมก็เลยไม่รู้การเทคนิคการใช้อะไรมากนะผมแต่ถ้าเป็น ID ตัวเองเนี่ยผมจะรู้พอตัวเลยนะ โอเคโอ้โหเจมืดก็ถือว่าทำผลงานดีพอสมควรนะครับผม เราต้องพยายามยื้อนะผมทีมนี้นะ เฮ้ยทีมนี้คือแซลลี่กระต่ายกับเบา มายากลมันอึดจังวะโคตรอึดเลยนะผมแถมเขาดันมาเยอะมากเลยนะดูดิเขาใช้มายาโอ้โห เฮ้ยอะไรวะ ที่บอกจะตึงทำไมเนี่ยทำไมเรามาแพ้อะไรแบบนี้เนี่ยแต่ผมดูก่อนนะ ทำไมทีมเขามันใช้โอ้โหเกียร์คนละชั้นกันเลยนะผม เกียร์เขารู้สึกว่ามันอ่อนกว่าเราเยอะเลยนะ ก็คือช่องอื่นอาจจะดีกว่านะผมแต่เรามาเทียบกันช่องแรกก็คือช่องโจมตีนะทีมเราอ่ะได้เปรียบกว่าเยอะนะผมแต่เราทีมแพ้ทีมนี้นะผมแต่เราไม่รู้ว่า ผมอาจจะใช้ไอเทมผิดจังหวะก็ได้นะผมซึ่งบาวนั่นน่ะบาวมายากลนี่เหี้ยไถโคตรแรงนะผมแรงไม่พอแม่งแบบโดน skill ง่ายมากๆเลยนะ โอเคทีมนี้ อ๋อผมรู้แล้วนะผมทีมนี้ช่องกลางเขาอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะครับผมแต่ถือว่าช่องแรกเนี่ยถือว่าแข็งแกร่งแบบสุดๆนะผมช่องแรกนะ เนี่ยอาวุธลับริวโกนะครับผม นี่โหช่องแรกนี่คือบานนะ <laughs> ช่องแรกนะครับผมบานมากแต่ช่องกลางกับช่องสุดท้ายก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ เราถือว่ามีช่องแรกเยอะแล้วนะครับผมเพราะว่าช่องแรกเนี่ยเป็นเกียร์ที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมในการทำ damage นะครับผม อาวุธลับริโก4นะครับผมลูกต้มอิโซนะครับผม1นะ5โอ้โหถือว่าดีมากๆเลยนะ คือยกระดับ Ranger ได้5ตัวนะครับผม Ranger ที่ใส่นะครับผมถือว่าเป็น Ranger ที่เราใส่ เกียร์อันนี้ถูกแล้วนะผมบากีนี่ สมควรใส่ได้นะครับผม ก็คือเนี่ยมันจะได้เตะแบบติด stun 5วิอย่างเงี้ยแบบเยอะๆนะผมธาตุไม้ช่วงนี้ก็ติด meta เยอะพอสมควรนะครับผม มีเอ็ดเวิร์ดนะครับผมมีเจมอันตาเพอร์เพลนะครับผมบอสซีโอไอ้ยบอสซีโอบอสกล้องโดนนะครับผม หรือเป็นโพไซดอนโพไซดอนนี่ก็ถือว่าใส่ได้นะคือถ้ามันแบบใช้ skill ถี่ๆอย่างเงี้ยแบบตีแผงหลังเงี้ยก็โอเคนะครับผม ก็เป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมในการรีวิวบอสแสงนะครับผม เป็นตัวที่ถือว่าตอนนี้ยัง damage ลั่นพอสมควรนะผมแต่เราไม่รู้ว่าจบเดือนนี้ไปนะผมมันจะเก่งหรือเปล่านะครับผม ก็ก่อนจะจบคลิปนะครับผมลืมอีกอย่างก็คือการฝากร้านเหมือนกันนะครับผมใน NayEuro Shop นะครับผมรับเติมเกม Ranger ราคาถูกสุดคุ้มนะครับผมเติมถูกกว่าในเกมอย่างแน่นอนนะครับผมสามารถติดต่อได้ทาง Facebook ส่วนตัวนะครับผม Line ส่วนตัวแล้วก็ Discord ได้นะครับผมโอเคนะลืมไปเลยนะผมในการโปรโมทร้านตอนต้นคลิปนะผมก็ขอจบคลิปเท่านี้นะกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็ Subscribe ด้วยนะครับผมคิดยังไงกับ Ranger บอสกล้องโดนะผมก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะผมส่วนตัวเนี่ยผมให้อยู่ระดับที่เก่งเก่งกลางๆนะครับผมยังเทียบเหล่ารุ่นพี่อย่างเช่นเจสสิก้าแสงหรือบาวล็อกไม่ได้นะครับผม ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม